เรื่อง คิวปิด สวัสดีจ้า ฉันชื่อคิวปิดนะ เทวดาสั่งให้ฉันลงมาเพื่อทำให้คนรักกัน เมืองของมนุษย์นี่ช่างแปลกตาจริงๆ ตัวเราก็จะเรืองแสงแบบนี้นะ เพราะเรา เพราะทุกคนไม่สามารถมองเห็นเรา โอ้ นี่วัดเหรอเนี่ย เราไม่เคยมามาก่อนเลย โอเค เดี๋ยวเราจะไปช่วยคนที่ <coughs> ทะเลาะกันดีกว่า ไปแล้ว ไปช่วยแล้วจ้า อย่าเพิ่งทะเลาะกันนะ เดี๋ยวจะไปช่วยแล้ว เอ๊ะ เฮ้ย เสียง อุ้ย สองพ่อลูกคนนี้ทะเลาะกันเหรอเนี่ย ไม่เอา หนูไม่อยากได้ ออกไปคุณพ่อ ไม่ พ่อจะเอาอันนั้นให้ลูก หืม ทะเลาะกันแบบนี้ ข้าขอเสกให้พวกเจ้ารักกัน ออมเพียง คุณพ่อต่อไปหนูจะไม่ไปวิ่งเล่นอีกต่อไปแล้ว โอเค พ่อรักลูกนะ หนูก็รักพ่อค่ะ ไปดีกว่า สองพ่อลูกเขารักกันแล้ว เอ๊ะ จะมีใคร ให้เรา ช่วยอีกบ้างนะ ฉันน่ะเร่ร่อนไม่มีที่อยู่อาศัยหรอก วันๆก็เอาแต่บินไปบินมา โอ้โห บริษัทใครเนี่ย ใหญ่จริงๆเลย โห ใหญ่มากเลยนะเนี่ย ฉันไม่เคยมามาก่อนเลย เจ้า
เจ้ากลับขึ้นมาบนฟ้าได้แล้ว ภารกิจของเจ้าสำเร็จแล้ว
ฮะ เสียงจากท่านเทวดานี่ เราต้องกลับขึ้นไปบนฟ้าแล้ว บ๊ายบายนะทุกคน ไปดีกว่า ไปแล้วนะ บ๊ายบาย